มาจ้ะ ถึงเวลาเมาส์มอยแล้ว วันนี้เราจะมาเมาส์มอยกันเรื่องอะไรก่อน หัวหัวเราะเสียงดังถึงช่วงเวลาที่เราจะเมาส์มอยกันแล้วเพื่อนซีเราสองคนน่ะ
ของเรา
มีสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งคือ พวกเราอะสายมูเตลูทุกคน ใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ คือแบบว่าอะไรที่เราแบบมูแล้วเราได้อะเพราะว่าเราด้วยด้วยความที่อาชีพเราเหมือนกัน
เออเราเป็นเซลล์ไง
เราเป็นเซลล์ขายของ
อืม
ซึ่งสโลแกนของเราคือ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ไง อะไรวะอีนี่ลืมหมดเลย
มึงไม่ได้บอกเลยว่าจะให้เป็นสโลแกน ขึ้นต้นมาเดี๋ยวกูจบให้
กูพูดไม่ได้กูจำไม่ได้อ่ะ คืออะไรอ่ะ ซึ่งเราอ่ะถือคติว่า
ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องด้วยมนต์ไม่ได้ด้วยกลก็ต้องด้วยคาถา
จ้ะก็ไปมูเตลูกันไปเลยจ้ะ
เอ อ
มันก็ต้องพยายามด้วยนะ
ล่าสุดไปแก้บนที่ไหนมาคุณอะเออ
ไปบนบนที่ไอ้ไข่ ไอ้ไข่วัดเจดีย์
อ่ะ
เมื่อปีก่อน
ใครๆก็ต้องไปอ่ะนะที่เนี่ย
ใช่ ไปประมาณเกือบปีเลยอ่ะ กว่าจะไปแก้กับเขาอ่ะ
โอ้ยอันนี้ยังเบา นี่เลทมาสองปีแล้วมึงรู้ไหมกูไปบนที่ไหน
ที่ไหนคะคุณ
ญี่ปุ่น
ตาย
<laughs>
บนสกายอีดอกบ้านเราก็ของเยอะนะ
ไม่เว้ย คือตอนนั้นน่ะเป็นเซลล์แล้วน่าจะประมาณปีสองปีแรก
เออเออ เออเออ
ก็แบบขายไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้
อ๋อเอออ่ะแล้ว
แล้วจังหวะบริษัท
อืม
พาไปเที่ยวประจำปีที่ญี่ปุ่นจ้ะ
อ๋อ
เออ แล้วเสร็จเราก็เห็นเหมือนคล้ายๆแบบศาลเจ้าอะที่อาซากุซะ
ศาลเจ้าจีนจีน
อาซากุซะญี่ปุ่นกูไปญี่ปุ่นมึงจะจีนๆอะไรล่ะ
อาซากุสะโอเค เอาเหรอ โอเค
เสร็จ
อาซากุสะขึ้นชื่อมากเลยนะ
อืม เออ กูก็ไม่รู้ โยนเหรียญต่อคิวต่อแถวนะเว้ยยาวเลยนะ
เออเออเออ เออเออเออ
ก็โยนเหรียญแล้วก็ขอแบบขอให้ได้ยอดห้าสิบล้าน ซึ่งปกติกูขายได้อยู่ประมาณสิบกว่าล้านอะแต่ขอห้าสิบล้านปุ๊บกลับมาแบบเรา
หรอ ขอเยอะไปปะ
ขอญี่ปุ่นนะเออถ้าได้อะไรเงี้ยกูก็จะกลับมาไหว้เขาใหม่อะไรอย่างงี้
เออเออ อืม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 
เสร็จกลับมาไม่ถึงอาทิตย์อะ
อืม
มีงานใหญ่สี่สิบล้าน
แล้วปิดจบห้าสิบล้านได้เลยไหม
ก็ขายงานอื่นอีกอะไรเงี้ยไม่ได้ขายเจ้าเดียว
รวมๆกัน
เลยเลยเลยห้าสิบล้าน
โห
ก็เลยกลับไปไหว้
คือตัวเราอ่ะเราเชื่อว่าเราได้มาจากที่เราขอท่าน
ก็ไม่ได้ขอที่อื่นเลย
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ขอที่อื่นไง
ก็ถือว่าเป็นดวงสมพงษ์ด้วยนะอืม
แล้วเสร็จพอไปอ่ะ ก็ต้องลาไปแก้บนไง
ลางานไม่แก้บนอีก
เออเจ็ดวันนะเว้ยต้องเจ็ดวันนะเพราะมันญี่ปุ่นไง
หาความเดือดร้อนอ่ะ อ่าเออเออ
เจ้านายก็ให้ไงเห็นแกแบบขายสิบกว่าล้านมาอยู่ๆตุ้ม ก็ให้ไป
ก็คือเป็นปีแรกที่ขายได้ห้าสิบหกสิบล้าน่
เออใช
โหปรบมือ
แล้วพอไปใหม่อะ ก็ไปขอใหม่
อืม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 
ก็กลับมาขอห้าสิบล้านเหมือนเดิม
อืมอืม
ไม่โลภ
เออเออ
ได้อีก
เหรอ
ก็ต้องบินกลับไปแก้อีกรอบสอง เจ้านายรอบนี้เจ้านายบอกว่า
เออเออ
มึงไปถึงญี่ปุ่นเนี่ย มึงขอสักร้อยล้าน <laughs> <chuckles> ขอแค่ ห้าสิบ เออ ก็เลย อา โอเคค่ะนาย เดี๋ยวรอบนี้หนูจะขอสักร้อยล้าน
เออ เออเออเออ
ก็เลยอะ บินไปรอบ สอง ก็ไปขอ ร้อยล้าน
อืมอืม
เสร็จปั๊บโควิด เออ ก็ยังไม่ได้บินไปแก้ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดประเทศ
ส่วนของเราเนี่ยจะเป็นขอ เอ่อ ให้ธุรกิจของ ของตัวเอง เพราะเบลทำธุรกิจส่วนตัว
อันนี้เจ้าของกิจการ
ใช
อ่ืม
แต่ก็ไม่ ไม่ได้ว่าแบบ อุ๊ย รายได้แบบเยอะอะไรมากอะไรอย่างงี้ ปรากฏว่า เอ้ย เราพอจบปีปุ๊บ รวมยอดปุ๊บ เอ้ย แม่งได้ว่ะ กำไรมา ก็ต้องไปแก้เขา
อืม
ซึ่งสิ่งที่เราเอาไปแก้บนก็คือประทัด
อ๋ออา
แสนเสียงอ่า
ๆ อืม
แล้วก็ไก่ ไก่ตัวน้อย เก้าสิบเก้า แล้วก็ทหารตัวน้อย
เดี๋ยว ๆ ๆไก่ตัวน้อยคืออะไร
ก็คือเป็นไก่รูปปั้นไก่ตัวน้อย
รูปปั้นใช่ไหม? อ๋อ
เก้าสิบเก้าตัว
อา ๆ
แล้วก็
อืม
ทหารตัวน้อยอีก เก้าสิบเก้า นาย
อ๋อ
เออ เราก็เลยไปแก้บน โอ้ย วันที่ไปแก้บนสนุกสนานมากทุกคน
คนเยอะแหละ
คนไม่เยอะ
อ้าว จริงเหรอ?
แต่ฝนตก <chuckles> คือฝนตกแล้วเรา
อ๋อ
เราก็ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปจุดประทัดเหมือนแบบพวกคนที่เขาได้ไปจุดตรงนั้นไง
อืม อืม
เพราะฝนมันตกตลอดเลย แต่ก็ได้ไปอยู่ใน ในพื้นที่ตรงนั้นนะ แค่ถ่ายรูป ใช่แล้วก็บนต่อ
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าทุกครั้งที่เราไปแก้
ให้บนต่อ
ให้ให้บนต่อ
อืม ๆ
ใช่ แล้วก็เราเลยตั้งใจที่จะบนให้มากกว่าเดิม ขอไว้เลยกำไรของบริษัท
ซ้อ ซ้อเบล <chuckles>
ใช่ เพราะว่ารอบเนี้ย
อะถ้าได้ก็อา
ถ้าเออ ถ้าได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราทำเออ
ไปถ่ายเลยไปไปถ่ายที่นู่นเลยจัดทริปใหญ่
เดี๋ยวเราพาไปเที่ยว กันเลย
ๆนะอืม
ใช่ ญี่ปุ่นเดี๋ยวเราก็จะไป
เออ เออ ถ้าปีนี้ ร้อยล้าน อีกไปเลยดีกว่า
อ่ะไป
สิ้นปีเนี่ย อะ
เออ พากันไป แต่ว่านอกเหนือจากสิ่งอื่นใดนะ เราก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเรา ที่เราคิดว่าเรา เราเป็น เป็นของเครื่องรางของขลังของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
นะเออ
อ่ะอย่างของคุณที่ติดตัวคุณหรือที่พกอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เออ อ๋อ มี มีนี่ ๆ ๆ ๆ
คืออะไรคะ
มีหลวงปู่แหวน อันนี้ใส่มาเกิน ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
รู้ไหมที่มายังไง
ยังไงเอ่ย
ก็คือพ่อซื้อรถ
อืม
ซื้อรถใหม่มาเสร็จปั๊บ
อืม
มีหลวงปู่อะอยู่ในรถ เรือมาจ้ะ <chuckles> ก่อนที่มาคือเรือมาก่อน
<laughs>
จ้ะ <laughs> เออให้เรือมาก่อน
อ่ะเรือมาก่อนเรือมา
โอ้ เออ เนี่ย สวนกันกับคนอยู่บนสะพาน อะไรอย่างงี้ ต้องแบบบ๊ายบายกัน อะไรอย่างเงี้ยตลอด
มันมันแล้วคนไทยเรายิ้มง่ายมึงนึก
เหมือนเป็นวัฒนธรรม
เออแต่หน้าตาดีว่ะเมื่อกี้
เนาะ
เออ ไม่ติดมากับเมีย
ไม่ มองผู้หญิง ผู้หญิงอะหน้าตาดีผู้ชายไม่เห็น
มากูมองผู้ชายสิ
เนี่ยเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่งั้นเมื่อกี้ก็ศูนย์แปดห้า ต่อ
เอาเมื่อกี้ลงด้วยนะ ไม่ต้องตัด
อ่ะ ตัด ตัดไปสั้นๆพอ
<laughs> ก็คือพ่อซื้อรถมา
อืม
แล้วทีเนี้ยก็มี เนี่ย พระตกอยู่ อยู่ในรถ
อยู่ในรถคันที่พ่อซื้อมา
ใช่ ๆพ่อก็เอามาให้
อืม
เราก็ใส่เป็น
อืม อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วอะก็ใส่มาตลอด
อ๋อ ด้วยความเชื่อของเราคิดว่าท่านแบบปกปักรักษาคุ้มครองอะไรเราไหม
อา ใช่ ก็แบบตั้งแต่เด็กอะเหมือนความแบบมีเซนส์อะไรสักอย่างอะ
แคล้วคลาดหรืออะไรไหม เกิดขึ้นกับตัวเองที่แบบเป็น sixth sense อะไรอย่างเงี้ย
เออ เราจะแบบเหมือนกับเจอเรื่องลี้ลับอะเยอะมาก
อ๋อ
อืม เยอะ เยอะตั้งแต่เด็กเลย
แต่ก็ไม่ได้แบบมีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา
คุณ คุณจำไอ้นี่ได้เปล่า สมัยมัธยมอะ
อะไร
ที่ห้องเราฮิตเล่นผีเหรียญอะ
อ่าผีเหรียญเหรียญบาทผีเหรียญบาทผีห้าบาท
จำได้ไหม? เอ อ ๆ ๆ จำได้ไหม?
<laughs> ผีบาทผีห้าบาท
ก็คือตอนเล่นกันในห้องแม่งก็หลายคนใช่เปล่า กูก็ อา เล่นกับเขาไป เขาก็ถามนู่นถามนี่กัน อะไรอย่างเงี้ย มึง มึงได้อยู่ตอนนั้นไหม
เออ
อยู่ในวงไหม?
อยู่
อยู่ใช่ไหม?
แต่กูไม่ค่อยได้เล่นเพราะกูกลัวผี
อ๋อ เออ เสร็จกูก็มอง แม่งมีใครดันเปล่าวะ นะมึงนึกออกไหม
เออเออ
แม่งหลายคนน่ะเออ
เออใช่ใช่ใช่
แม่ง เสร็จปุ๊บกูกลับบ้าน
มึงดันเปล่าวะอะไรอย่างงี้
กูกลับบ้าน กูเอากระดาษกางกูตี
เออ เออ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 
เสร็จปุ๊บ กูเล่นคนเดียวเลย
รอ
เออ
แล้ว
แม่งเลื่อน เรื่องจริง
มึงมึงเอานิ้วมึงดันเองเปล่ามึงคิดไปเองเปล่า
บ้ากูก็ต้องรู้ตัวกูสิว่ากูดันไม่ดันถูกเปล่า ถูกกู
จริงเหรอ
พอ พอเลื่อนปุ๊บ
แล้วมึงคุยอะไรกับเขาณจุดจุดนั้น
คลาสสิก ประโยคคลาสสิก
ชื่ออะไร
เออ ถาม ถามชื่ออะไร กูยังจำชื่อเขาได้จนทุกวันนี้
อ่ะชื่ออะไร
ชื่อชฎา
เชดบอกได้ถึงชื่อเหรอ
เออ จำได้เลยตั้งแต่ ม.ต้น อะ
อันนี้เล่นที่ไหนก่อนเล่นที่ไหนก่อน
ห้องน้ำแอบ
ห้องน้ำที่ไหน
ห้องน้ำบ้านกู
ที่บ้านมึงเหรอ
ใช่
แสดงว่าเขาอยู่ที่บ้านมึงนะ
ก็ไม่รู้มาจากไหน ตอนนั้นก็ไม่ได้ถามมาจากไหน
อ่ะอ่ะแล้วยังไงต่อ
เออ แล้วเสร็จ พอเลื่อนปุ๊บก็ตกใจไง เอามือออกก็ไม่กล้าไง
เออเออ
ต้อง ต้องเอาเชิญออกดี ๆ ก็ไม่รู้จะถามอะไร
เออเออ
ก็ถาม หวยออก อะไร
ขอหวย
<laughs> มันคลาสสิกมากทุกคน อะ ถ้าคุณเจอขนาดนั้นจะไม่ขอเหรอ ถูกเปล่า
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วเขาให้เลข
เออ หนึ่งห้า
เออ
เสร็จปั๊บ ถ้าถูกก็บอกเขา ถ้าถูกจะทำบุญไปให้นะคะ
เออเออ
ตอนนี้ขออัญเชิญออกก่อน อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีมารยาท
เออเขาก็ยอม เออ เขาก็ออกไปแต่โดยดีนะ เสร็จปุ๊บก็เดินออกมา ตอนนั้นเด็ก ม.ต้น ยังไม่เล่นหวยหรอก
เออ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 
เดินมาบอกย่า
เออเออเออ
บอกย่าเนี่ยเมื่อกี้ได้เลขมา ย่าเขาถามเลขอะไร บอกเนี่ยเล่นผีเหรียญมา อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอ
หนึ่งห้า ย่าก็
อย่าหยอดแหละ
ย่าย่า ย่าเล่าให้พ่อฟัง
อ่ะอ่ะยายาไม่ซื้ออีก
เหมือน เหมือนย่าไม่ค่อยเชื่อ เล่นไปไม่เยอะ
เออ
แต่ออกตรง ๆ เลยจ้ะ
รอ
เออ สุด แล้วชื่อเสียงกูก็โด่งดังขึ้นมาเลยค่ะ <laughs>
คือป้าชดาคนนั้นน่ะมาให้หวย
เออ
หนึ่งห้าเลยตรงๆงวดนั้นออก
ใช่ๆเออ ถูกเสียดายอะไรตอนนั้นเด็กมีจริง
โหแสดงว่าแกมีจริงแกมีจริง
ก็เลยเชื่อมาตลอดว่าผีมีจริงแน่นอน
อืม
ก็เล่นคนเดียวแล้วเลื่อนน่ะ จะเป็นใครอะก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่ได้ดันน่ะ
อ่ะ
เออ
จบเรื่องผีป้าชดา
ของคุณน่ะมีไหม?
ของขลังหรือของที่แบบที่เราเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะก็เยอะอยู่ที่ติดกระเป๋าเลยเนี่ยที่ติดพกติดกระเป๋าเลยเนี่ยให้ดู
เปิดกระเป๋ากันเลยจ้ะ
เออเปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าให้ดูอ่ะยันต้องมีแหละอ่ะอันดับแรกเลยนะก็คือเป็นยันของท้าวองค์ท้าวเวสสุวรรณอันนี้เรานับถือมากๆท่านเป็นยักษ์ที่แบบว่าคอยปกปักรักษาเพราะเราเป็นคนกลัวผี
อ๋อ ปีนี้ท่านลงนี่
อ่าแล้วปีนี้ท่านลงปีนี้ท่านลง
อาๆ อุ๊ย มู มูที่แท้ทรู
นี่เราก็อีกอย่างหนึ่งที่ติดกระเป๋าคือต้องมีเลยไม่จ้ะ
ทองเหรอ ออโรรา
เอากระเป๋าทองมา
อ๋อๆ ๆ ๆข้างใน อ๋อ ระวังตกน้ำไปนะ
นี่ เออไม่ได้นะหายากแล้วเป็นองค์พญาเต่าเรือน
อืม
อ่า กับหลวงปู่หลิว
อา หลวงปู่หลิว
หลวงปู่หลิว อันนี้วัดไร่แตงทอง นครปฐม
อืม
ทุกคนไปหาเช่าได้ มีทุกรุ่น องค์นี้สวย เรา เราเลี่ยมกรอบมาธรรมดา ตั้งใจว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เออ มีกำไร กำลีกำไรอะไรอย่างเงี้ย จะไปเลี่ยมทอง สุดท้ายก็คือจะเป็นตะกรุดของแท้ของหลวงปู่หลิวเหมือนกัน ที่วัดไร่แตงทองเหมือนกัน ตะกรุดนี้เป็นตะกรุดเสาห้านะ
ป๊าด
เออ ทองเหลืองเสาห้า ไม่มีแล้ว ปี คาดว่าน่าจะประมาณปีหก หกสอง อืม ตะกรุดปีหกสอง อันนี้ไม่มีแล้ว เขาไม่ทำแล้ว ที่วัดไม่ทำแล้ว เราได้มาเนี่ย ก็คือเนี่ย เป็นรุ่นที่รุ่นสุดท้าย
หลวงปู่หลิวนี่พี่เซลส์ที่บริษัทก็มีบูชาอยู่
ขององค์หลวงปู่หลิวพญาเต่าเรือนเนี่ย ท่านมีพุทธคุณในทาง
ค้าขายอะ
ค้าขายค้าขาย
อืม
คนค้าขายเนี่ยควรจะพกพญาเต่าเรือนกับองค์หลวงปู่หลิวไว้ เพราะว่าขอแล้วได้จริงเหมือนกัน ขอพร้อมกันกับของไอ้ไข่นี่แหละ ก็เลยต้องต้องใกล้ๆกันแก้ทั้งคู่
อืม แก้ทั้งคู่
ใช่ ก็เลยแก้เป็นผักบุ้ง แต่จริงๆแล้วอะหลวงปู่หลิวเองท่านชอบดื่ม เอ่อ เครื่องดื่มชูกำลังคือลิโพ
อ
เคืยมีรูปท่านอยู่ในขวดลิโพด้วย
ม
ในสลากของขวดลิโพ
อ้าว เหรอ? อ๋อ
เออ ทุกคนไปวัดสามารถไปดื่มได้ มีแบบเย็นๆเลย วันนั้นก็ไปกระดกอยู่เหมือนกัน
มา
<laughs> เออ ก็เนี่ยแหละ ก็คือคร่าวๆที่เราแบบพวกเรามูกัน เพราะว่า
อืม
เราคือมันเรียกว่าเป็นกำลังใจดีกว่า เป็นกำลังใจในการทำงาน
อืม
เป็นเหมือนแรงผลักดันว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราไม่ได้ เราไม่ได้สู้อยู่คนเดียว
เป็นที่พึ่งทางใจอะ
คือนอกจากที่เราจะแบบไปคุยกับลูกค้าแล้วไปค้าไปขายไปเจรจาธุรกิจนู่นนั่นนี่แล้วอะ เราเหมือนเรา เรา เรามีความเชื่อว่า เอ้ย เรายังมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยแบบช่วยผลักดันเราช่วยส่งเสริมกำลังเราให้เราแบบค้าขายสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นั่นคือความเชื่อ แล้วทุกคนน่ะเชื่อกันแบบไหน มูกันแบบไหน เมาท์มอยกันหน่อย ลองพิมพ์มาให้ ให้ดูหน่อยว่าคุณพกอะไรกัน ส่วนใครที่แบบว่าคอมเมนต์มาคนแรกๆอ่ะเรามีรางวัลให้อืม
ขอดูรางวัลหน่อย
ขอดูรางวัล อาจจะเป็นแบบเอ้ยเล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวเราจะเซ็นชื่อไปให้
นี่
นี่น่ารักมาก
ลายเซ็นก็มาแล้วนะ
เป็นโปสการ์ดคนจากบ้านศิลปิน
อา ที่เราไปเดินชมมาอืม
ที่ที่เราไปเดินชมกันมาเมื่อกี้นี้ที่เห็นรูปภาพกัน
นี่
อืม
มีแค่สาม
นี่
ใบเท่านั้น
ใช่
สาม คนแรก
มีแค่นี้สำหรับสามคนแรกที่คอมเมนต์มา ลองคอมเมนต์มา
เออ เราจะส่งไปให้
นี่ เออ เดี๋ยวเราจะส่งไปให้ ศิลปินเป็นคนวาดเองนะ เขาวาดมือทุกคน
อืม
เราไปแอบสัมภาษณ์เขามา คือศิลปินท่านนี้เขาเมื่อก่อนเขาใช้คอมพิวเตอร์วาด
กราฟิก
เป็นงานกราฟิกผ่านคอมพิวเตอร์แต่ว่าเขาไม่ชอบแนวนั้น
อืม
เขาชอบแนววาดมือ
อืม
ก็เลยออกมาเป็นศิลปิน
อืม
อยู่ที่นี่ อยู่ที่ตลาดน้ำคลอง
เออ บางหลวง
คลองบางหลวงใช่
ใครสนใจก็เดินมาซื้อหาได้ มีของกิน มีของขาย มีชากาแฟ คาเฟ โขน โอ้ครบอะ
อืม นะคะ ก็สำหรับวันนี้ฝนใกล้ตกแล้ว ฟ้าครึ้มมาเลยทุกคน เรากลัวเปียก
เนาะ <chuckles>
อ่ะสำหรับวันนี้เราก็
แน่
นะคุยกันมาประมาณหนึ่งก็เดี๋ยวขอปิด อี พี นี้ไปเลยกับตลาดน้ำคลองบางหลวง
คลองบางหลวงอืม
เนาะ ช่วยพี่ๆน้องๆป้าๆมาให้อาหารปลากันเราได้บุญด้วยนะทุกคนห่รือจะทำบุญก็เดินไปอีกหน่อยก็เป็นวัดแล้วยังไงก็ฝาก
มาให้อาหารปลา ใช
อี พี นี้ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากช่องของเราทั้งสองคนไว้ด้วยนะคะก็ฝากกด
ไลค์
กด
แชร์ Subscribe
กด ได้ที่
เพื่อนซี้ ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
เจอกัน
<laughs> ไว้เจอกัน
อีพีหน้า บาย